การทำความดีนั้นทำไม่ยาก ขอให้ทุกท่าน ที่ยึดมั่นในการทำความดี จงมีความสุข ความเจริญกันทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ คลิปนี้บุ๊กมาในหัวข้อ Pick a Card นะคะ ซึ่งไม่ได้ทำมานานแล้ว แล้วก็คิดว่าจะเลิกทำ แต่ว่าใน ในหลายๆหัวข้อนะคะ ที่ บุ๊กคิดทำเนี่ยจำเป็นต้องทำ Pick a Card เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ Pick a Card ที่มีชื่อว่า เวลาที่คุณหลับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดหรือใครมาคอยปกปักรักษาคุณ นะคะ เอาล่ะนะ เลือกหนึ่งถึงสาม นะคะ เลือกหนึ่งถึงสาม นะคะ ตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอาไว้ในใจนะคะ เอาไว้ในใจ โอเคนะคะ เดี๋ยว บุ๊กเนี่ยจะทำการนะคะ ทำนายนะคะ ดูซิว่า ใครนะคะที่คอยดูแลคุณในขณะที่คุณหลับนะ ในเมื่อเลือกแล้วก็มาดูกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ในเมื่อเลือกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่าไพ่หรือว่าหมายเลขที่หนึ่งนะคะอ่า เรามาดูกันเลยนะคะว่า ใครพิทักษ์คุณนะคะ ในเวลาที่คุณนอนหลับนะคะ ไม่ใช่แค่ในบ้านนะคะ คือทุกที่ที่คุณไปนอนหลับพักผ่อนเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ Hermit ค่ะ อืม นะคะ ไพ่ชุดแรกออกมาแล้วนะคะ บอกว่า อ่ะ ใน เพื่อนๆที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ ไพ่ก็ออกมานะคะ ชุดแรกนะคะ ห้าใบ นะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเทวดาประจำตัวนะคะ เป็นคนที่มีทั้งทรัพย์สิน นะคะ ออยู่บนวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบชอบอยู่วิ วิเวกเหมือนกับฤาษีด้วยนะคะ เหมือนเป็นเทพฤาษีนะคะ ที่คอยปกปักรักษาคุณในเวลาที่คุณนอนหลับพักผ่อน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เป็นคนที่มี มีความสัมพันธ์กับ ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ มาตั้งแต่อดีตนะคะ เป็นชะตากรรม เป็นสิ่งที่เขาต้องมาดูแลเรานะคะ ตั้งแต่ อดีตนะคะมา จนถึงตอนนี้นะคะเขาก็ยังตามดูแลเราอยู่นะคะสำหรับที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ มาดูชุดที่สองนะคะให้ขอห้าใบนะคะ ท่านดูแลคุณตอนที่คุณหลับนะคะ จริงๆเลยนะคะเวลาที่คุณหลับไหลนะคะไม่ว่าจะมืดมิดเท่าไหร่นะคะท่านก็ดูแลคุณอยู่นะคะโหเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรของคุณด้วยนะคะเป็นเหมือนแบบ คือสิ่งที่คุณบูชานะคะปู่ปู่เทพฤาษีอะไรต่างๆนะคะอาจารย์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะคอยดูแลคุณนะคะเพราะว่าคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่ไม่ไม่ขาดการดูแลครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็เลยนะคะมาดูแลคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเกิดใหม่ไม่ว่าคุณจะเอ่อยังไงก็ตามนะคะในภพภพเก่าหรือภพนี้นะคะ คุณก็ยังรู้สึกผูกพันนะคะแล้วก็เหมือนจะสรรหานะคะ ที่จะเช่าบูชาฤาษีหรือว่าอะไรเงี้ยมาตลอดนะคะหรือมีความแบบมีความชอบในเรื่องของเทพพราหมณ์เทพอะไรอย่างนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะมี The Star นะคะ มีสิบถ้วยนะคะ อืม มีห้าถ้วยนะคะแล้วก็มี Temperance นะคะแล้วก็มีเจ็ดเหรียญนะคะตรงนี้บอกได้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าไพ่ขึ้นมาสองอันนะคะในส่วนนี้นะคะเป็นคนที่อ่ะถูกต้องแหละท่านเป็นคนที่มาที่ดูแลคุณอยู่นะคะเหมือน เอ่อ บริวารอ่าไม่ใช่บริวารนะคะคือแต่ก่อนน่ะท่านน่ะมีอยู่หลายคนนะคะที่เข้ามาดูแลคุณน่ะมีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าด้วยความที่ เราอาจจะหลงลืมนะคะไม่ได้ทำตลอด นะคะ เป็นบางครั้งบางคราวคือบางครั้งคุณก็ดูแลบางครั้งก็ไม่ได้ดูแลนะคะแต่ว่าในอดีตนะดูแลอยู่แล้วนะคะและทีนี้เนี่ย เมื่อคุณลืมดูแลนะคะเขาก็ไม่ค่อยอยู่กับคุณเท่าไหร่นะคะก็เหลืออยู่สอง เหลืออยู่สองนะคะจากสิบเหลืออยู่สองนะคะแล้วก็แวะเวียนมาบ้างเป็นบางครั้งเพื่อดูแลคุณเหมือนแบบสลับผลัดเปลี่ยนกันดูแลนะคะคุณในยามค่ำคืนนะคะอืมแต่ในบางคืนเนี่ยคุณก็จะนอนไม่ไม่เป็นสุขเท่าไหร่นักเพราะว่าบางทีท่านก็ไม่ได้มีกำลังที่จะดูแลคุณในยามที่คุณพักผ่อนนะคะแต่ถึงอย่างไรนะคะ สิ่งที่ท่านดูแลคุณเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการนอนหลับเท่านั้นนะคะอย่างที่บุ๊กบอกอ่ะ ท่านมีความสัมพันธ์กับคุณมาตั้งแต่อดีตนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะท่านก็ตามดูแลคุณนะคะแล้วคุณก็ชอบที่จะไป อ่า อย่างที่บุ๊กบอกว่าสรรหาเพิ่มเติมนะคะที่จะมาบูชานะคะคุณก็เลยนะคะมีเยอะนะคะแวะเวียนมาดูแลคุณในยามค่ำคืนนะคะเป็นเทพปู่ฤาษีนะคะเป็นเป็น ถ้าในอดีตน่าจะมีความสัมพันธ์อ่าเป็นเป็นเครือญาติเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยเลยนะคะเป็นเครือญาติเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยเลยสำหรับ คนที่เลือกไปที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจับอีกห้าใบเป็นอันนี้นะคะ อ่า มีอะไรที่อยากจะพูดถึงอีกหรือเปล่านะคะ โอ้ ความสุขเป็นนิรันดร์เลยเหรอ โอเคนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะพูดกับคุณนะคะ ในเวลาที่คุณนอนหลับ นะคะ จริงๆฝั่งฝันของคุณน่ะ ฝั่งฝันของคุณที่คุณคิดไว้อะ มันสามารถเป็นจริงได้เพียงแต่คุณเนี่ย อืม คบ คบ คบคนที่ถูกต้องนะคะ คบคนที่ถูกต้องแล้วก็เชื่อในเซนส์ เชื่อใน เชื่อในฝันของคุณเอง นะคะ มีประมาณนี้ ที่ท่านอยากบอกมานะคะสำหรับคนที่เลือกของที่หนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่แบบบุ๊กพูดกลับไปกลับมา เพราะว่าบุ๊กรีบกับฟ้ากับฝนนะคะ เดี๋ยวฝนตกแล้วมันเสียงมันจะดังมาก เสียง เสียงมันจะดังมากแล้วมันก็จะไม่สามารถทำคลิปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่ก็คือบทสรุปประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ ท่านอยู่กับคุณมีความสัมพันธ์กับคุณมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เป็นเทพพรหมฤาษีนะคะ อืม ที่ดูแลคุณนะคะ ซึ่งเป็นเทพพรหมฤาษีที่มีสมบัตินะคะ มี ท่านเป็นชนชั้นที่ ที่ ที่มีฐานะนะคะ มี มี คือท่านเป็นวัน วัน วันนะสูงเนาะ เทพพราหมณ์เนาะ ตอนที่ท่านยัง ยังเป็นมนุษย์นะคะ แล้วใน แล้วในปัจจุบันเนี่ย ในเมื่อคุณเนี่ยเข้าสู่การเวียนว่ายตายเกิด ท่านก็เลยมาปกปักพิทักษ์รักษาคุณนะคะ อืม คุณเนี่ย นิดนึงนะคะ The Star เนี่ย คุณจะ เขาเรียกว่าเป็นที่ชื่นชอบของ คนโดยทั่วไปนะคะ แม้แต่ดวงวิญญาณเองก็ชื่นชอบคุณนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมาลายล้อมตัวคุณนะ อาจทำให้คุณรู้สึกเป็นไข้ไม่สบายได้นะคะ ในเวลาตอนนอนตอนกลางคืนอาจจะมีแบบ ตื่นมาตื่น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตื่น ตื่นกลางดึกอะนะคะ ตีสองตีสามอะไรเงี้ย ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ให้พวกเขาก็คือ อ่า แผ่ แผ่บุญกุศลก่อนนอนนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลคุณเนี่ยนะคะ ช่วยนะคะ ปัดเป่านะคะ อย่าให้มีสิ่งใดมารบกวนคุณเวลานอนหรือแม้แต่ในฝันก็ตามนะคะ เอาละกองที่หนึ่งก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขสองนะคะ เพื่อนๆที่เลือกหมายเลขสองนะ ก็ จะเป็นใครนะคะที่ดูแลคุณในยามที่คุณหลับไหลยามค่ำคืนนะคะ ขอห้าใบนะคะ อ่ะ นะคะ ถ้าใบแรกออกมาแล้วนะคะก็ดูเหมือนจะเป็นนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นเทพ เป็นเทพ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นเทพเสียส่วนใหญ่นะคะเป็นเทพเสียส่วนใหญ่เป็นเทพนะคะเป็นเทพที่ เรียกว่า สู้รบเก่ง หนึ่งนะคะเป็นเทพที่อำนวยความโชคดีให้คุณอยู่เสมอๆแบบเหมือนแจ็คพอตเสมอๆนะคะเป็นเทพที่ใจบุญสุนทานนะคะแล้วก็เป็นเทพที่ครอบครัวของคุณบูชามาตั้งแต่ รุ่นบรรพบุรุษรุ่นรุ่นไหนมาแล้วนะคะอืม สำหรับหมายเลขสองที่คุณเลือกนะคะ คุณจะเป็นโรคนอนไม่หลับตอนกลางคืนนะคะด้วยความที่คุณมีความเครียดนะ ท่านก็เลยแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าท่านก็อยากจะบอกคุณเหมือนกันนะว่าในสิ่งที่คุณคิดน่ะจริงๆแล้วน่ะถ้า คุณมีทางออกให้ตัวเองแต่คุณไม่ยอมรับมัน คุณก็เลยรู้สึกเครียดมีความเครียดก่อนนอนและเป็นคนที่หลับยากนะคะแต่ว่า คุณควรที่จะนะคะอืมเรียกว่าทำบุญ ทำสังฆทาน ทำ แล้วก็แผ่บุญกุศล นะคะมันจะทำให้คุณอะใจนิ่งขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณใจนิ่งขึ้นขอเพียงแค่คุณรู้จักที่จะ แบ่งปัน นะคะหรือแม้แต่แบ่งปันความรู้สึกหรือเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกหม่นหมองนะคะเนี่ยกลางวันสดใสกลางคืนนี่โอ้โหเป็นคนละเรื่องนะคะกลางอืม คุณจะเป็นประมาณนี้นะคะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเทพที่มาดูแลคุณนะคะจะเป็นเทพที่ เขาเรียกว่าเป็นเป็นมหาเทวทูตเป็นเป็นมหาเทพของเทพทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะหรือบางทีบางครั้งท่านก็มาเองบางทีบางครั้งท่านก็ส่งบริวารมานะคะอืม เดี๋ยวมาดูชุดนี้บ้างนะคะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับตัวตนของเทพ องค์นี้นะคะอืม โอ้เป็นเป็นเป็นอ่า โห The Tower อืม โอเคท่านเป็นเทพที่มีอำนาจ สั่งฟ้าฝนได้ สั่งฟ้าฝนได้ นะคะเป็นเทพที่รบเก่งนะคะสั่งฟ้าฝนได้คือมีความสามารถหลากหลายมากนะคะ มีมีมีหลายปางด้วยนะคะเป็นปางผู้หญิงก็ได้นะคะหรือเป็นเป็นเป็นปางที่เป็นมหา มหาเอ่อ ก็เป็นเทพทาง ฮินดู เทพทางพราหมณ์นะคะ เทพทางฮินดู เทพทางพราหมณ์นะคะ อืม แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะที่เป็นอ่าเป็นมหาเทพชั้นสูงอยู่ดีนะคะ เป็นมหาเทพชั้นสูง ครอบครัวของคุณบูชามาอยู่แล้วตลอด บุ๊คคิดว่า พูดขนาดนี้คุณน่าจะรู้นะคะ เป็นอ่าเป็นมหาบัณฑิตมหาความรู้ แล้วก็เป็นผู้แสวงธรรมอยู่เสมอด้วยนะคะ Hermit นะคะ อ่า ข้างอ๋อท่านมาท่านมาสองคนนะคะ อยู่แบบคือเป็นท่านท่านเป็นคู่กันนะคะ ท่านก็มาอยู่ดูแลคุณนะคะ นะคะ The Empress นะคะ อืม อ่าภรรยาของท่านเนี่ยนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงเช่นเดียวกัน มีบุญบารมีสูงนะคะ ใน Wheel of Fortune นะคะ คือมหา เปรียบได้เหมือนกับจักรวาลนะคะเอ่อคือท่านอยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในรูปลักษณ์ใดก็ตามนะคะ แม้แต่ธรรมชาติรูปปั้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณเคารพสักการะบูชานะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นบ้านหลังเก่าหรือบ้านหลังใหม่นะคะ ท่านอยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ ไม่ว่าแบบคือที่เก่าอาจจะมีแบบรูปเคารพท่านที่บ้านเก่านะคะ แต่บ้านใหม่ไม่ได้เอามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ยังอยู่รายล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็บางทีก็จะเป็นบริวารของท่านมานะคะ อืม โอเค อันนี้มาดูว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ในเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ สามค่ะ อ่ะ วางกับหัว สี่ อืมอืม โอเคนะคะ เป็นเสียงกระซิบนะคะ ท่านบอกว่า อ่า อยาก อยากจะให้คุณเนี่ย อ่า ไม่ใช่สิ อย่าไปหลงเชื่อ คำกระซิบของปีศาจ อ่า คำกระซิบของปีศาจหมายความว่าอะไร คืออาจจะไม่ได้มาในรูปของผี ผีสางหรือผีไม่ดีนะคะ อาจจะมาในรูปของ คนก็ได้นะคะ ที่ว่าคุณ อ่ะ มัน มันจะมานะคะ อย่าไปหลงเชื่อมันนะ ไอ้พวกนี้เนี่ย อย่าไปหลงเชื่อมันนะคะ บางทีบางครั้งนะคะ อ่า ผี ผีสางเนี่ย มันก็เข้าไปสิงสู่ในรูปเคารพของท่าน แล้วก็แฝงตัวว่ามาเป็นท่าน ก็ท่านบอกว่าอย่าไปเชื่อมันนะนะคะ จงเชื่อในสิ่งที่มันอยู่ในจิตใจของตัวเองมากกว่าที่จะไป ไป ไปเชื่อรูปเคารพ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย ท่านฝากมาถึงว่าชีวิตคู่ของคุณตอนนี้นะคะ ท่านอยากจะให้มีความเชื่อใจกันมากขึ้น นะคะ ท่านอยากจะให้มีความเชื่อใจกันมากขึ้น เพราะว่าท่านเป็นห่วง นะ ท่านเป็นห่วง แล้วก็ขอเรื่องความรักกับท่านได้นะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ โอเคนะคะ ก็กองที่สองนะคะ หรือเบอร์ที่สองที่คุณเลือกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้มีความสุขในการทำความดีนะคะ สำหรับนะคะ หมายเลขสามนะคะ หมายเลขสุดท้ายสำหรับการ pick a card ในวันนี้นะคะ เทพหรือว่าใครสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะคะ ที่คอยดูแลคุณในยามที่คุณหลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าสถานที่ที่คุณไปพักผ่อนนะคะ พักค้างคืนนะคะ จะเป็นใครนะคะ มาดูกันไปพร้อมๆกัน นะคะ The Sun นะคะ มาก่อนเลยนะคะ อืมอืมอืม อ่ะ นะคะ สำหรับห้าใบแรกนะคะเพื่อนๆนะคะ ท่านเป็นเทพที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ท่านเป็นบุคคลที่ อุทิศตนเพื่อความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเส้นทางจะยากแค้นแสนเข็ญเท่าไหร่นะคะ ท่านเป็นคนที่ ชอบในการปฏิบัติอย่างค่ำ ค่ำเคร่งเลยนะคะ แล้วท่านก็เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ท่านชอบเก็บตัวนะคะ ท่านชอบเก็บตัว อยู่ในสถานที่ของท่านนะคะ แล้วท่านก็ชอบที่จะ ศึกษาเรียนรู้ ด้วยตัวท่านเองนะคะ ท่านชอบที่จะเพ่งถึงปัญหา ชอบมองปัญหานะคะ อืม ดูซิว่าท่านเป็นใครเนาะ ท่านเป็นคนที่ เอ่อ จะว่ายังไงดี มีเมตตาที่สูงนะคะ เพราะว่ามีคน เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ว่าอย่างไรนะคะ ก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากคนอื่นเสมอๆเลยนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่สดใสนะคะ คือ เอ่อ ลักษณะมันจะมองกันง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคน แบบไหนนะคะ หรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในลักษณะไหนเนี่ยนะคะ เทพองค์นั้นๆนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆเนี่ย ท่านจะมาปกปักรักษาคุณนะคะ คือท่านปกปักรักษาคุณให้คุณได้มาซึ่ง ความโชคดีเหล่านั้นนะคะ หรือสิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานความร่ำรวยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มาได้โดยง่ายนะ แม้ดวงชะตาของคุณจะเป็นในลักษณะที่เป็นคนตื่นเช้านะคะ แล้วก็มีความร่าเริงสดใสอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าในระหว่างวันคุณจะเป็นคนที่อยากจะพักผ่อนอยู่ตลอดเวลา หรือง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะคะ ท่านก็เลยจะเหมือนเป็นคนที่เป็นเทพที่มี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอ ขอขอไปนะคะ ถ้าอาจจะไม่ใช่เทพ หรือว่าท่านอาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็แล้วแต่ที่คุณ ที่คุณรู้จักนะคะ ท่านจะมีอายุนะคะ ท่านจะมีอายุแล้วท่านก็จะเป็นคนแบบ คือด้วยความที่อาวุโสเนาะ ท่านก็จะแบบบ่ายๆก็อยากจะนอนอยากจะง่วงนอนนะคะ แต่เดี๋ยวขอหยิบอีกสักห้าใบนะคะ เพื่อยืนยันว่าท่านเป็นคนนั้นหรือเปล่า <laughs> นะคะ โอเค อ่ะ ใบนี้ลงมาก่อนเลยนะคะ ว้าวนะคะ เป็น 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 อายุท่านเยอะจริงๆนะคะ อืม อ๋อ ท่านเป็นคนประทานงานใหม่ให้คุณเรื่อยๆด้วยนะคะ เหมือนเป็นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆเนี่ย ท่านก็แบบ เออ คุณก็จะได้งานนั้นน่ะ อืม ไม่ใช่แค่เรื่องหลับฝันนะ เป็นจะเป็นเทวดาประจำตัว แล้วก็เป็นเทวดาที่มีอายุนะคะ ที่คอยดูแลคุณอยู่ในทุกๆวันนะคะ ซึ่งท่านก็จะแบบ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลคุณ ท่านไม่ได้อยู่ ท่านไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ ท่านจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลนะคะ เนี่ย มีทั้งคนแก่ มีทั้งแบบอายุเยอะอายุน้อยนะคะ ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลคุณ เพราะว่าเหมือนกับ อ่า เป็นคนละสายกันน่ะ นึกออกไหมคะ เป็นคนละสายกัน อาจจะเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับคุณ ถ้าลองนึกภาพว่าคุณเป็นลูกครึ่งอ่ะ คุณก็จะมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่คนละศาสนากันน่ะ มาคอยแบบผลัดเปลี่ยนกันดูแล ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยแบบ ถ้าเป็นดาบด้วยกันทั้งคู่ท่านจะมาพร้อมกันไม่ได้นะคะ คือท่านจะต้องเปลี่ยนกันมาดูแลคุณนะคะ ใน ในแต่ละคืน ในแต่ละวันนะคะ เนี่ย คือถ้าอยู่ด้วยกันนี่เถียงกันแน่นอนนะคะ อืม ก็นับว่าดีนะ มีมากกว่าหนึ่งนะคะ มาคอยดูแลนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้บุ๊กไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าท่านเป็นองค์ไหน เป็นทางศาสนาไหนนะคะ เพราะว่า ท่านค่อนข้างจะหลากหลายและเป็นสากลนะคะ แต่ท่านเป็นความ เป็น เป็นคนที่ ชอบทำ สิ่ง สิ่งท้าทายอยู่เสมอนะคะ ใฝ่หา ใฝ่หาปรัชญาด้วยตัวเอง ทางออกทางแก้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ประทานความมั่งคั่งให้กับคุณ ความเจริญก้าวหน้าให้กับคุณ รวมถึงความเมตตามหานิยมที่ท่านให้คุณได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบ พิทักษ์คุณแค่ตอนนอนนะ พิทักษ์คุณมาตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอะหาท่านมาบูชานะคะ หาท่านมาให้ช่วยท่าน ให้ท่านช่วยนะคะ ดูแลปกปักรักษาคุณนะคะ อ่า เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูกันว่าท่านมีอะไรที่จะบอกคุณ บ้างนะคะ ห้าใบนะ อ๋อ โอ๊ยโอ๊ย เป็นเรื่องของการรับฟัง อืม รับรู้พรสวรรค์ในตัวเองนะคะ โอเคนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มองอะไรไปไกลตัวสักหน่อยนะ ท่านบอกมา ทุกคนควรจะมองอะไรใกล้ๆตัวนะคะ แล้วก็กลับไปมอง สิ่งที่มัน อยู่ข้างหลังคุณนะคะ เบื้องหลังของคุณเนี่ย อ่ะ ขึ้นมาแบบ ขึ้นมาคล้องจองกันนะคะ อะไรที่มันไกลตัวไปเนี่ยมันทำให้มันอาจจะทำให้คุณผิดหวังหรือว่าท้อแท้ในชีวิตมากเกินไปเหมือนคุณตั้งความหวังตั้งความฝันเอาไว้สูงเกินไปแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนะแต่จริงๆแล้วคุณนะยังมีคนที่รักคุณอยู่ นะคะรวมถึงพรสวรรค์ที่คุณคิดว่าคุณไม่มีมันจริงๆแล้วคุณมีมันนะคุณลองฟังเสียงหัวใจตัวเองสินะคะหรือว่าในบางทีบางครั้งที่คุณเครียดคุณนึกอะไรไม่ออกนะคะลองเปิดเสียง เครื่องเล่นแบบนี้ดูนะคะเป็นพิณใช่ไหมเป็นพิณของยุโรป ใช่ไหมบุ๊กไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะลองฟังดูนะคะลองอาหา เสียงดนตรีนะคะที่เป็นเสียงดนตรีที่เป็น เป็นการจูนคลื่นสมองนะคะทำให้สมองเรารู้สึกปลอดโปร่งหรือว่าเป็นการจัดระเบียบ คลื่น สมองเสียใหม่นะคะคุณอาจจะเจออะไรที่มันแบบ ทำให้ตัวคุณอะ ได้กลับมาเป็นตัวคุณอีกครั้งหนึ่งอ่าเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้สำหรับคุณที่ทำความดีอยู่แล้วนะคะบุ๊กขอให้คุณมีความสุข มากๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยที่กดไลค์กดติดตามกันนะคะสวัสดีนะคะเจอกันใหม่ใน Pick a Card หน้าสวัสดีค่ะ